เป็นได้แค่คนคุย <laughs> อันนี้ฮิต อันนี้ฮิต เป็นได้แค่คนคุย มันมีประเด็นปลีกย่อยการเป็นได้แค่คนคุย ก็คือ มันจะมีพวก เพื่อนๆเว็บจีบสาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สอนเราแม้กระทั่ง ผมผ่านไปเจอมาก็เลยมาเล่าเป็นให้เป็นวิทยาทานให้ฟังก็คือ ผู้หญิงเขาสอนผู้ชาย เธออย่าไปทักผู้หญิงแบบนี้นะ คือทักอะไรเสลอเสลอนะ เธอชื่ออะไรไปทักในไลน์ใน Facebook ชื่อเขาก็พิมพ์อยู่ ผู้หญิงเขาก็บ่นว่าชื่อเราก็พิมพ์อยู่ ทนโทษจบที่ไหนเรียนยังไงมามันก็เขียนอยู่ใน Facebook หมดแล้ว ก็คือไปทักอะไรที่เสลอกินข้าวยังชื่ออะไร จีบได้ไหม <laughs> จีบได้ไหมนี่ไม่ทุเรศสุดๆแล้ว ก็คือ ผู้หญิงเขาบอกว่าอย่าทักแบบนี้นะมันเสลอ เพราะอะไรเพราะว่า ตอนที่เราไปทักเนี่ยเขาจะไม่ทักตอบทันที เขาจะมาดูโปรไฟล์เรา ว่าเราโปรไฟล์ถูกใจเขาไหม ถ้าไม่ถูกใจเขาเขาก็เลยเรียกว่าเสลอ แต่ถ้าโปรไฟล์ถูกใจเขา เขาจะกลับมาตอบอย่างดีและเขาก็ไม่มาบ่น ออกไมค์ออกเพื่อนออกมาสอนผู้ชายว่าเธอผู้ชายเธอไปทักผู้หญิงแบบนี้มันเสลอ ไอ้คำว่าเสลอเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง ผมเอาแบบสุดกูเลยนะ แบรดพิตต์ แม่ดีกว่าทิโมธีชาลาแมร์ ที่หล่อที่สุดตอนนี้ก็คือเล่นหนังเรื่องดุนใช่ไหม คือโครงหน้าอะไรเขาเป๊ะทุกอย่างเขาสาวกิ๊กขนาดเทเลอร์สวิฟต์เนี่ย เจอเขาเดินผ่านเทเลอร์สวิฟต์บอกโอ้โหหล่อขนาดนี้คือตัวเขากระทัดรัดกำลังดีไปหมด ไม่ใช่เป็นพวกล่ำกล้ามใหญ่เป็นพวกแชทคางมีอะไรมีเขาเป๊ะก็คือว่าเขาเป๊ะในแบบผู้ชายเป็น ถ้าทิโมธีชาลาเมมาทักคุณนะ สวัสดีครับกินข้าวหรือยัง ผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงพอผู้หญิง จะบอกว่าเสลอไหมเขาไม่บอกใช่ไหมเขาก็จะมาคุยกับเพื่อนเขาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาทัก เป็นทิโมธีชาลาแมดาราดังระดับฮอลลีวูด ทักแบบเสลอไปแล้วนะเขาก็ไม่คุยเรื่องเสลอกันก็คือมันละลายหายไปเลย คือปัญหาประเด็นคือว่ามันเสลอไม่มีอยู่จริง กับคำที่ผมพูดมาตลอดก็คือว่าการจีบผู้หญิงมันไม่มีอยู่จริง มันขึ้นกับตัวผู้หญิงเอง คุณจะจีบแบบไหนยกล้อใส่บมชงนม <coughs> จะทรงไหนจะมาแบบไหนมันได้หมดนะถ้าคุณหน้าตาผ่าน ไอ้หน้าตาผ่านผมไม่ได้หมายถึงต้องเป็นเทมเบอรี่ชาโดแมร์หรือไม่ต้องเป็นแบรดพิต อะไร แบบระดับฮอลลีวูดเรื่องนั้นไม่ขนาดนั้นคือ หน้าตาคุณผ่าน หรือคุณมีโปรไฟล์ที่ดีถ้าเขาสามารถเข้าไปดูได้เช่น Facebook เข้าไปดูได้ก็คือมันเป็นภาพนิ่งถูกไหม แต่ว่าถ้าคุณเจอเขาเจอคุณที่ผับที่อะไรเงี้ยคุณแต่งตัวดีหน้าตาดีระดับหนึ่ง หรือไม่ก็ขับรถสปอร์ตหรูๆมา เขาก็ไม่เรียกคุณเสลอมันคำว่าเสลอมันเลยไม่มี มันไม่มีในสมการนี้อ่ะ แล้วที่เสลอเป็นยังไงก็คือว่าเขาไปถ่าย Facebook คุณหรือคุณเดินมาเนี่ยแบบตัวเตี้ยมาเลย ผมเผ้ายุ่งเหยิง option ไม่มี เขาก็คุณทักเขาเขาก็ทักคุณเสร็จแล้วก็ เขาก็ไม่เอาคุณเขาผู้ชายก็รู้ก็หลีกหายไปแล้วเขาก็คุยกับเพื่อนลับหลังหรือมาบอกกับมาสอนเพื่อนผู้ชาย เขาจะด่าว่าผู้ชายคนนั้นขี้เหร่ไหมเขาไม่ด่านะถูกปะ เขาจะหาคำพูดอื่นมาแทนบอกว่า ทักแบบนี้ผู้หญิงก็ชอบเหรอ ทักแบบเนี้ยมันเสลอจัดแล้วเชื่อไหมคนที่พูดแบบเนี้ยคือใครรู้ป่ะ ผมก็ชอบเวลาเราดู YouTube ดู Facebook เนี่ยพอเราไถไปเรื่อยๆเนี่ยเราสนใจเรื่องนี้พวก coaching เนี่ยมันจะไหลเข้ามาเอง เหมือนเราดูพวกรถยนต์อะ channel รถยนต์ก็ไหลมาให้เราดูใช่ไหมแล้วผมก็ไปเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์เราผมรู้แก่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือ coaching ผู้หญิงมาสอนผู้ชาย บอกว่าเธออย่าไปทักผู้หญิงอย่างนี้นะมันเสลอ แม้กระทั่ง coaching เก่งๆเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคำว่าเสลอเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก option สเปคมันไม่ผ่านเขาเลยมาพูดว่าเสลอ แล้วก็ไปสอนผู้ชายว่าจะทักเงี้ยแบบเสลอ โอเคแหละหนึ่งละก็คือว่าคุณหน้าตาไม่ดี นี่คุณทักเสลอมันก็จบถูกป่ะ แต่ผมถามว่าคุณหน้าตาไม่ดี option ไม่ผ่านอ่ะคุณทักแบบไหนอ่ะ ที่คนหล่อๆก็ทักกันอ่ะทักแบบเทพๆด้วยแบบเมียบสุดยอดนะเจ๋งอ่ะมันก็ใช้งานไม่ได้ถูกไหม เขาก็ไม่หันมามองคุณถูกป่ะ ก็อาจจะหันมาเหลือบมานิดนึงเออคนนี้มันพูดเก่งเว้ยโถ่หน้าอย่างนี้กูไม่เอาหรอกถูกไหม แล้วทางกลับกันเราเป็นผู้ชาย ผู้หญิงโคตรสวยเลย แต่แม่งโก๊ะมากเลยแบบเขาเรียกโก๊ะไหมแบบ ไม่เป็นผู้ใหญ่อะก็คือเป็นเด็กเฮฮา ตกหลุมตกบ่ออะไรเงี้ยแบบโก๊ะอะเราก็ชอบถูกไหม <laughs> เราไม่สนตรงนี้ถูกป่ะ เราก็จะพูดไงว่าโอ้ฉันชอบผู้หญิงคนนี้จังเลย โก๊ะดี ดูน่ารักแต่ความจริงไม่ใช่หรอกก็สวย คุณก็หาสรรหาคำพูดอื่นมาพูดอันนี้แหละผมจะบอกว่าในโลกสมัยใหม่เนี่ยมันสำคัญมากเวลาเขาคุณไปทักใครเนี่ย ใน Facebook ในอะไรแล้วแต่หรือแม้กระทั่งในไม่ทัก Facebook ดารานะหมายถึงว่าเพื่อนๆกันอย่างเงี้ย โปรไฟล์นี่สำคัญเพราะว่าเขาเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยก่อนที่เขาจะทักคุณเนี่ยเขาก็สงสัยว่าไอ้นี่มันใครถูกไหมเขาก็เลยเข้าไปเช็คก่อนเพื่อจะทักคุณกลับไป เอาเพื่อน ของเพื่อนคนนี้ใช่ไหมแต่เขาไม่สนใจคุณเขาก็ไม่ทักคุณถูกไหม แต่เขาจะเอามาพูดว่าเสลอนะแต่เขาไม่ทักคุณกลับเขาไม่อยากต่อสัมพันธ์กับคุณ คุณก็เห็นเขาเงียบไปทักไปเงียบไปคุณบอก เขาคงไม่อ่านหรอกมั้งผมการันตีนะผู้หญิงทุกคนอ่านนะ ไม่ใช่แบบ เป็นดาราแบบ ดังๆแล้วมีคนทักมาเป็นหมื่นคนต่อวันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนั้นเป็นคนละเรื่องกันนะ ถ้าเป็นคนดังจริงๆหรือสวยมากๆแบบ สะบึมอ่ะแล้วมีคนติดตามเป็นแสนคนอ่ะ YouTube มีเป็นล้านคนอ่ะแล้วคุณไปทักเขาอ่ะ ผมบอกนะไม่มีทางเขาจะอ่านเพราะเขาอ่านไม่ไหว แล้วเขาก็จะเข้าใจว่าเขาจะไม่สนใจ กลุ่มพวกนี้กลุ่มพวก Facebook กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย คุณมั่นใจมากคุณหล่อ คุณหล่อเนี่ยคุณเข้าไปทักผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีคนไลค์เป็นล้านคน ดาราระดับเทพๆหรือไม่ก็ ดาว TikTok OnlyFans อะไรของคุณเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ย เขาต่อให้คุณหล่อนะเขาไม่เจอคุณหรอกเพราะเขาพวกนี้เขาจะตัดสินนั่นเลยว่า เลเวลเนี้ยที่ทักมาใน Facebook เนี่ยขอให้เป็นแฟนๆเท่านั้น ก็คือเป็นคนติดตามเท่านั้น เขาจะไม่ตอบ ดังนั้นถ้าคุณหล่อบ้างนะคุณไม่ควรทักที่เขา Facebook เพราะเขาไม่สามารถ มาล้วงหาโคนเพชรจากโคนได้ต่อให้คุณหล่อแล้วคุณรวยโคตรๆเนี่ยเขามาหาคุณไม่ได้ ผู้หญิงพวกนี้เขาก็จะเข้าใจว่า พื้นที่เนี้ยก็คือพื้นที่ของแฟนๆก็คือเหล่าสาวกทั้งหลายเราจะไม่ตอบ ศาสดาจะไม่ตอบสาวกใช่ไหมสาวกก็ได้แค่บูชาอย่างเดียว เขาก็เลย จำกัดตัวเองว่า อะไรที่เข้าถึงเขาได้เนี่ยควรจะมีการกลั่นกรองเช่นงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ใหญ่ๆถูกป่ะ คนที่เข้าไปได้ ก็มีผู้ชายรวยๆดาราดังๆนักการเมือง หรือไม่ก็ผู้บริหารบริษัทบันเทิงอะไรเงี้ย เขา ก็จะเปิดใจแค่ช่วงแค่ช่องนั้นเพราะว่ามันง่ายคนเวลามันน้อย แต่เปิดทั้งทีก็เปิดในรูปแบบ ที่มันรวมคนที่มันโดนคัดมาระดับหนึ่งแล้วที่คัดมาแล้วอะไรเงี้ยเอาเขาเปิดใจตอนนั้น ถ้างานเลี้ยงงานแต่งเพื่อนเขาถือเป็นดาราดังนะ แล้วไปงานเลี้ยงงานแต่งเพื่อนเขาก็ไม่สนใจคนมาทักอยู่แล้ว เพราะว่า มันไม่มีทางที่จะมีคนระดับเทพๆคนแบบผู้ชายระดับเจ๋งๆ คุณค่าสูงเนี่ย จะมาเจอในงานแต่งงานเพื่อนต่อให้เป็นงานแต่งงานเพื่อนระดับ เลเวลเดียวกันด้วยนะ ระดับดาราด้วยนะเขาก็ไม่เอานะเพราะว่ามันเสียเวลา ตอนนี้แหละถ้าคุณจะไปทักคนพวกเนี้ย คุณก็อย่าไปสนใจคนที่มันดังๆนะเพราะคุณก็จะเหนื่อยเองเพราะมันก็ไม่ตอบหรอกเพราะมันไม่ว่างตอบ มันไม่สามารถตอบได้แล้วกันไม่ใช่ว่าไม่ว่างตอบ แต่ถ้ามีคน สวยๆกำลังไต่เต้าขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ย เขาจะเริ่มตอบแฟนๆได้เยอะ อันนี้คุณทักได้ นับโปรไฟล์เนี่ยคุณสำคัญ โปรไฟล์ก็คือ มูลค่าอย่างหนึ่งคุณค่าอย่างหนึ่ง เหมือนคุณแต่งตัวดีหน้าตาดีจมูกโด่ง ฟันสวยอะไรเงี้ยคือแบบนั้นเลยนะคืออันนั้นเห็นในชีวิตจริงใช่ไหมแต่ในโปรไฟล์เนี่ยมันเป็นภาพนิ่งคุณจัดการตัวเองตรงนี้ก่อน เคยสอนการทำโปรไฟล์ พวกเนี้ย สอนไปแล้วนะสอนแบบกันดารมากแล้วนะเพราะว่ามันต้องเป็นกันเองนะคือคุณเห็นว่าผู้หญิงก็ผ่านแอปทุกคนนะเพื่อให้ผู้ชายในหลงเข้าไป แต่ไปเจอหน้ากันแล้วอ่ะแอปนิดหน่อยเนี่ยรับกันได้นะแต่อย่างเช่นหน้ากล้าหน้าดำเนี่ยถ้าได้แอปแบบว่า โลกเบี้ยวโต๊ะเบี้ยว ตึกเบี้ยวนี่ไม่ไหวนะ ก็คืออย่างตาโตเป็นไข่หานคางเหลือ คางเหมือนแบบพศจีนน่ะผู้หญิงจีนพศพี่สาวจีนน่ะคางแหลมหน้าเกลียดอะไรเงี้ยมันก็ผิดมนุษย์มนาใช่ไหมเราก็ดูรู้ว่ามันแอปใช่ไหม คือคนอะเรามันไม่หล่อตลอดเวลาหรอกอย่างน้อยๆเนี่ย สวยเนี่ยหล่อเนี่ยอย่างผู้หญิงสวยเนี่ยเขาก็สวยด้วยแอปทั้งนั้นแหละ เพราะว่าจะต่อให้เขาไม่แอปเนี่ย เขาก็ต้องแต่งหน้าคุณจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยไม่แต่งหน้าเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะ ถ้าแต่งหน้าเนี่ย สวยมากเลยนะจนคุณบอกว่า คุณเจอเขาตอนหน้าสดเนี่ยคุณก็ช็อกใช่ไหมแบบจีบมานานเลยนะแต่งเจอกันแล้วแต่งหน้าตลอดเนี่ย จีบมานานเลยวันหนึ่งอ่ะ ก็มีอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมันยังแต่งหน้าอยู่นะแบบเริ่มสนิทชิดเชื้อแบบว่าตดให้ดมกันได้อะไรเงี้ยก็เริ่มแบบว่าลอกหน้าแล้วแต่เนี้ยก็คือ พอหลังๆมาคุณก็เขาก็ลอกหน้าให้คุณเห็นคุณก็ช็อก ว่า หน้าเขาบ้านมากเลยแบบหน้าแบบนี้หาที่ไหนก็ได้อ่ะสูญเสียความพยายามของคุณมากๆคือ ลงทุนไปเยอะว่างั้นนะจนก็ตัดใจไม่ได้ก็ชอบกันไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือมันก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่ให้คุณตกหลุมแล้วชอบเขาเพราะเขาแต่งหน้าถูกไหมแต่แต่งหน้าเนี่ย มันเลวร้ายกว่าศัลยกรรมนะ ถ้าศัลยกรรมอ่ะคุณลอกหน้ามันยังอยู่ถูกป่ะ บางคนศัลยกรรมมันดีทำผิวมันดีเนี่ยแต่งน้อยมากหรือไม่แต่งอ่ะก็รับหรือถ้าคุณไม่บอกคุณว่าคุณเขาศัลยกรรมมาคุณก็ไม่รู้คุณก็ happy ถูกป่ะ ถ้าเขาไม่สวยอย่างเงี้ยเขาหน้าบ้านๆแล้วเขาแต่งสวยมากเนี่ย คุณก็ภาวนาว่า ขอให้เธอเนี่ยแต่งหน้าตลอดชีวิตได้ไหมเวลาอยู่กับฉันมันก็เป็นอย่างนี้นะโปรไฟล์สำคัญมากคุณมีรถแต่คุณไม่มีรถคุณก็ควรไปหารถมาถ่าย ไม่ใช่ว่า ในแอป dating อะ ผมเผลอนะแบบใส่ อันนี้เผลอนะไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้แบบเป็นเกย์นะไม่ใช่ใจเกเรนะ ไป login แอปอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากรู้คนแถวบ้านเขาเล่นกันอะไรกันยังไงสมัยนู้นใช่ไหมผมไปใส่ผิดเขาถามภาษาอังกฤษอะแล้วมันถามกำกวมบอกว่า ชอบผู้หญิงผู้ชายเราเข้าใจว่า คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายผมไม่ตอบว่าผมเป็นผู้หญิง <laughs> แล้วนี่ก็ถามว่าคุณสนใจผู้หญิงผู้ชายคือ เลยใส่โปรไฟล์เป็น female ตอนแรกผมก็ไถเอ๊ะทำไมมันมีแต่ผู้ชายแล้วผมก็ตกใจนะ ก็คือว่าโปรไฟล์ผู้ชายเนี่ยทุเรศทุลังมากนะ ก็คือเอาทุเรศก่อนละกันก็คือว่า ก็คือ ถ่ายถ้าเด็กๆหน่อยก็ถ่าย ในห้องห้องก็สภาพไม่ได้จืดคือเป็นหลังคานะไม่มีฝ้า ถ้าเป็นคนแก่เนี่ยประจำเลยคืออะไรรู้ไหม เอามือถือนะมาวางตรงโต๊ะแล้วก็เงยหน้าถ่ายมันก็เสยเหงือกเสยเหนียงขึ้นมาใช่ไหมเสยเหนียงไม่ว่ากันนะถ้าจมูกเป็นสวยแบบนี้ใช่ไหมทำมาแบบเนี้ยจมูกชี้ๆอย่างเงี้ย แต่หลังคาปะเป็นสังกะสี แล้วมันผุด้วยนะ ไม่รู้มีตุ๊กแกจิ้งจกอยู่ข้างบนหรือเปล่านะคือทุเรศทุลังมากผมถ่าย Facebook ผู้ชายอ้าวเหี้ย แป๊บนึงว่า ไม่ไหว อ้าวผิดนี่หว่าผมก็ล็อกเอาท์แล้วก็ใส่ใหม่ล้างประวัติใหม่ ก็คือโปรไฟล์สำคัญมาก ทำตัวเหมือนผู้หญิงก็คือว่าหลอกได้ไม่มีรถก็ไปขอยืมรถเพื่อนหรือไปโชว์รูมรถอะไรก็ถ่ายไปซะหน่อย แต่เขายังไม่ใช่ถ่ายแล้วแบบเบาะยังคุมแบบพลาสติกอยู่นะถ่าย แต่งตัวดีๆแต่เราก็เห็นนะบางคนนะไม่มีโอกาสได้แต่งตัว โปรไฟล์ของเขาว่าจะคล้ายๆกันคืออะไรไหม เขาก็ทำงานเวลาเขาไปประชุม ก็ต้องใส่สูท เขาก็ถ่ายได้ถ่ายโปรไฟล์ตอนนั้นนะเขาทำใส่สูท แต่ผู้หญิงเขาก็จะรู้นะว่าคนเนี้ยรวยไม่จริง เพราะใส่สูทตอนทำงาน มันโดนบังคับแต่ถ้าคุณใส่สูท ในงานที่มันเป็นงานสังสรรค์เป็นอะไรเงี้ยมันก็เข้าท่ามากกว่าถูกไหม หรือไม่คุณไม่ใส่สูทก็ได้ไม่ว่ากันแต่นาฬิกา ทุกอย่างแม่งแพงหมด กลับกลายเป็นว่าบางคนนะโปรไฟล์โคตรถูกเลยนะขาสั้น รองเท้าแต่รองเท้าแพงนะ ขาสั้นรองเท้าขาวแต่ผู้หญิงก็ไม่รู้หรอกว่ารองเท้า ขาสั้นรองเท้าแล้วดูแบบแบนๆหน่อยมีสักยันต์มีอะไรใช่ไหม กางเกงแถบสามสีก็จริงแต่ว่ารถแม่งโคตรแพงอะไรเงี้ย มันก็มีโปรไฟล์ดีๆงั้นใช่ไหม คุณก็ไปดูแต่หน้ามันต้องเกลี้ยงนะถึงจะไว้หนวดก็หน้าต้องเกลี้ยงโปรไฟล์ต้องดีพอเข้าไปดูโปรไฟล์คุณเนี่ยเขาคุณก็พ้นอะไรพ้นคำว่าเสลอไปแล้ว คุณผ่าน แต่เขาจะคุยกับคุณหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งแต่แน่เขาเปิดใจแล้วตอนนี้คุณสามารถเป็นคนเสลอได้โดยที่เขาไม่ว่าเสลอ มันจะกลายเป็นเรื่อง สนุกสนาน คุณก็เสลอต่อไปได้ถ้าโปรไฟล์คุณผ่านเพราะเขาทักคุณมาแล้วถูกป่ะ แล้วคุณไม่เสลอ แต่ถ้าเขาไม่ทักคุณเนี่ยคุณเสลอแล้วไม่พอเขาไม่เอาเขาไม่ทักคุณก็บอกโอ้ยแม่งไม่ทักกลับมาหรือว่าคงยังไม่ได้อ่านของเรามั้งอะไรเงี้ย คุณก็เข้ามาดูคือทำไมผมพูดได้แล้วผมว่าเป็นมาก่อน ไอ้เราไม่สนใจเราคิดว่าเรื่องนี้มันง่ายมันง่าย มันง่ายเพราะเรานะเรามักง่ายผู้ชายเรามักง่าย เราไม่ยอมเปรียบเทียบตัวเองกับเป็นผู้หญิงก็คือว่า คุณคิดสภาพว่าผู้หญิงขี้เหร่ขี้เหร่มาจีบคุณนะคุณเอาไหมไม่เอานะคุณก็ไม่เอาคุณก็ยี้ถูกป่ะ ยิ่งยี้ไม่พอที่ไม่มาตามตื้อด้วยนะคุณแม่หนีไม่แทบไม่ไหวอ่ะเหมือนกันผู้หญิงเหมือนกันไม่ผ่านนิดนึงอ่ะเขาชีวิตเขาเวลามันน้อยนะ ไม่ใช่เวลามันน้อยเพราะทำงานนะเวลามันน้อยเพราะอะไรรู้ป่ะที่คุณไปจีบเขาเพราะว่า เขาหน้าตาดีระดับหนึ่ง เวลามันน้อยเพราะอะไร เขางานยุ่งไม่ใช่ เขามีผู้ชายเราหล่อกว่าคุณอ่ะ10 เท่า100 เท่าไม่พอนะแม่ง100 คนพันคนอ่ะ มาอยู่กับเขาอยู่แล้วแล้วเขาคัดอยู่แล้วแล้วคัดมาหลายปีมากแล้ว แล้วคุณเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วคุณเข้ามาใหม่ในรูปแบบ ไม่โคตรโลโปรไฟล์ไม่พอขี้เหร่ไม่พอจนก็จน แล้วมันจะไปอยู่ในตรงไหนของเขามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยใช่ไหม จนกว่าคุณจะมีโอกาสก็คือว่าไปเจอเขาตัวต่อตัว เป็นคนใกล้เคียงกัน ที่คุณสามารถแสดงโปรไฟล์ ที่มันไม่เฟกนะแต่ ถ้าโปรไฟล์คุณไม่หลอก ตัวจริงคุณไม่หลอกก็คุณไม่มีปัญหานี้ไหมมานั่งให้ผมเล่าอยู่แล้ว ก็คือมันคงไม่เป็นไอ้คนที่มาฟังเนี่ยก็คือจะมีคนที่มีปัญหาใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่อะ ที่มีปัญหาเพราะว่าตัวซ้ำให้ตัวเองมีปัญหาก็คือไม่ทำตั้งแต่วันนี้เหมือนผู้หญิงที่เขาทำกันก็คือว่าผู้หญิงเขาสวยเสมอออกจากบ้านเนี่ย ไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย ไม่ออกนะ แม้กระทั่งมีแฟนแล้วนะแฟนมารับไปกินข้าวนะแต่งหน้าสามให้แฟนด่าแฟนบ่นนะมันทำไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่รู้เขาต้องไปเจอใครบ้าง เขาอาจไปเจอคนใหม่ที่หน้าตาดีระหว่างที่คุณพาเขาไปเที่ยวด้วยซ้ำ เขาต้องสวยเสมอแต่คุณคิดงี้ไหมไม่มีทางผู้ชาย ทุกคนคิดงี้ไม่มีเลยนะ คุณเริ่มวันนี้นะ แล้วคุณจะเข้าใจว่า แค่ตลาดบ้านคุณอะ มาอย่างเงี้ยนะผมอะ ไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะปีที่แล้วนะนี่ปีครึ่งนะคุณเจออะไรแบบคนที่มันลงตัดอ้อยอ่ะคุณนึกภาพไหม ขับรถแบบรถคอกอะไรเงี้ยผมขับเหมือนกันนะรถที่ร้านน่ะ คือสภาพมันไม่จืดจริงๆนะแค่ปีเดียวนะแค่ทำมาเนี่ยแค่ทำไปหลายอย่างนะที่คุณ เล่าไปแล้วทุกอย่างชีวิตแม่งทุกอย่างแม่งเปลี่ยนไปหมดเลยนะ เปลี่ยนไปหมดจริงๆนะเปลี่ยนไปหมดนะทุกคนมันลืมเรา ลืมสภาพนึกหน้าเราไม่ออกว่าคือคนมันก็ไม่สนใจกันอยู่แล้วเนาะ เขาเห็นเราตอนนี้ก็คือเขาไม่เข้าใจคือว่า คนนี้คือใครแล้วเขาก็เริ่มลืมเลือน หน้าตาเก่าของเราตอนนี้เขาก็เวลาเขาคุยกับเราแล้วเขาก็รู้สึกว่า เราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญเราดูให้คุณค่า ทุกคนน่ะอยากต้องการเรา แต่แน่นอนว่าคุณก็ไม่อยากต้องการใครมากหรอกเพราะว่ามันก็ไม่สวยมากอะไรเงี้ย เวลาคุณมีมูลค่าระดับหนึ่งอ่ะคุณก็เริ่มรู้สึกตัวสบายๆไม่เดือดร้อน ตอนที่คุณขี้เหร่นะผู้หญิงเขามาคุยกับคุณนะ บางทีคุณก็บ่นทำไมเขาคุยกับเราไม่ค่อยดีเลยเพราะคุณนะ <laughs> มันดูไม่จืด หน้าตาอาจจะดุมาก พูดจาก็ไว้ไม่ดีแต่คุณนะปรับตัวเองใหม่หน้าตาดีผิวพรรณดีเขาคุยกับคุณดีมากนะอะไรๆง่ายไปหมดนะชีวิตอะ แล้วคุณรู้สึกชีวิตมันดีขึ้นจริงๆนะก็เนี่ยที่ผู้หญิงก็ทำทุกวันเนี่ยก็เพื่อตัวเขาเองเนี่ย แต่ผู้ชายไม่ทำนะอันนี้ก็เรื่องเสลอนะพอดีมันไล่ยาวไปหลายเรื่องหน่อย